ความห้าวกำลังปรากฏเนี่ยความห้าวกำลังปรากฏครับ ความห้าวกำลังปรากฏครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ห้าวพี่ห้าว เขายังไม่เห็นผม ใจเย็นใจเย็น นั่นนั่นกัดด้วยนั่น สวยครับสวยสีส้มเนี่ย เนี่ยเนี่ย ใจเย็นใจเย็น นั่นนั่นกัดด้วย อยู่ตรงไหนหนอ อ๋อมาซาจเจอแล้วครับ เขาติดกับร้านลาบครับ สีเข้ม นวดพระนารายณ์โอเคน่าจะใช่ตรงนี้ สวัสดีเด็กๆทุกคนสวัสดีครับ มานวดหน่อยครับมานวดหน่อย <laughs> อ๋อได้ครับไม่เป็นไรผมขอดูหน้ามันหน่อยว่างูอะไรเอ่ย นั่งเฝ้าเลยครับดีมากเลย
เฝ้าเลยกลัวมันหนี กลัวงูมีพิษเหรอ มันสีส้ม
อ๋อโอ้ อย่างเท่ ชวนเห็นไหมครับ ผมไม่อยากเข้าใกล้เลยเข้าใกล้แล้วกลัวเข้าไม่ได้ นี่เจอ งูอะไรครับทุกคนรู้จักไหมครับ ฝั่งนู้นเป็นอะไรครับ ฝั่งนู้นเป็นอะไรครับ
เป็นโรงแรมค่ะ
เป็นโรงแรมอยู่ในพื้นที่โรงแรมใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวดูหน้าครับ ทุกคนรู้จักไหมครับงูอะไร นอนสบายใจเลยครับ พี่ห้าวครับ เฮ้ย จริงจริงจริงเขายังไม่เห็นนิ้วผม รอดไปเห็นยังไม่เห็นนิ้วผมยัง ความห้าวกำลังปรากฏครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่ห้าวพี่ห้าว เขายังไม่เห็นผม ยังไม่เห็นผมผมดึงกัน ผมสาวครับผมสาว ผมสาวผมสาวคันนี้จะเอามันออกไงครับ จับง่ายแท้จับง่ายหลายจับง่ายหลายนี่ พี่ห้าวพี่ห้าวครับพี่ห้าวผอมเชีย น้องน่ารักครับ งูทางมะพร้าวครับ ทางมะพร้าวมีหลายสีครับสีส้มด้วยสี ไม่มีครับพวกนี้กินหนูครับ ไม่อันตราย ใจเย็นใจเย็น นั่นนั่นกัดด้วยนั่น
น่ากลัวเนาะ
นั่นกัดด้วยไม่มีครับ
แต่เราก็กลัว
สวยอ่ะ
เอ้า ปล่อยทำไม
ปล่อยปล่อยทำไมล่ะ ปล่อยทำไมล่ะ กัดพุงแตกเลย
เข้าในบ้าน
ไม่เข้าหรอครับ เขายังงงเขายังงงอยู่
เห็นหัวมันโ
ถ้าเป็นที่บ้านเขา
สวยอะเนี่ย
สวยครับสวยสีส้มนี่
มันมาจากไหนอะเนี่ย
มาจากไหนไม่รู้ครับ <laughs> รู้อย่างเดียวว่ามาพักผ่อนนิดหนึ่งจะมานวดบ้างสงสัย น่าจะมานวดจะมานวด
มานวด
จะมานวดจะมานวดใช่ไหมคิวเต็มรองนอกก่อนใช่ไหม คิวเต็มรองนอกคิวเต็มรองนอก พี่ห่าวหางนี่ จะล็อกไปไหนเนี่ย จะล็อกไปไหน น่ารักน่ารัก
แล้วมันจะไปยังไงคะเนี่ย
ง่ายง่ายเลย
เนี่ย
สวย
<laughs>
เท่าไหร่คะ
ได้อะไรนะครับ
ถ้ามาจับอุ้ย จะปล่อยมาทางนี้นะ
<laughs> พี่ห่าวพี่ห่าว พี่ห่าวเงินทางมะพร้าวครับ ไม่มีครับ เขาเรียกพี่ห้าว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  เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ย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 
ในกระสอบก็งูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทั้งนั้นเลยครับ
มาใส่ต้มงู มาแล้ว
ไปสวัสดีครับ